เริ่มต้นการประมวลผล เรียบเรียงจินตนาการ ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI เล่านิทานให้ฟัง ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความฝัน จะนำพาคุณไปสู่โลกใบใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
ครอบครัวนักผจญภัยกับนครแห่งเจตจำนง เย็นวันนั้น หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จ พ่อเห็นเชอหมาอิ่วกำลังนั่งทบทวนบทเรียนอย่างขมักเขม้น แววตาของเธอมุ่งมั่น และเต็มไปด้วยวินัย พ่อจึงถือโอกาสนี้เรียกทุกคนในครอบครัวมานั่งคุยกัน เพื่อมอบบทเรียนที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งในชีวิต ลูกๆที่รัก พ่อเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น วันนี้พ่ออยากจะเล่าถึงหลักการใช้ชีวิตสองข้อ ที่พ่อยึดถือมาตลอด และอยากให้ลูกๆลองนำไปใช้ดู ทุกคนในครอบครัวนั่งฟังอย่างตั้งใจ ข้อแรกคือจงตั้งใจและมีวินัย พ่อกล่าว ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การซ้อมกีฬา หรือแม้แต่การทำงานบ้าน หากเราทำมันด้วยความตั้งใจและมีวินัย เราก็จะทำมันได้ดีเสมอ ข้อที่สองคือ จงมีความเป็นระเบียบในการใช้ชีวิต พ่อพูดต่อ นั่นคือการรู้จักวางแผน รู้จักจัดลำดับความสำคัญ ซึ่งจะช่วยให้เราใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่ถูกต้อง พ่อหยุดนิดหนึ่ง แล้วอธิบายต่อเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ลูกๆลองนึกตามนะ ถ้าเราจงตั้งใจเรียนและหาความรู้มากๆ เราก็จะมีความรู้และความสามารถที่มากขึ้นใช่ไหม เมื่อเรามีความสามารถมากขึ้น เราก็จะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มากขึ้น อย่างเช่นคุณหมอที่เรียนมาอย่างหนัก ก็สามารถรักษาคนไข้ได้มากมาย เมื่อเราสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มาก สิ่งตอบแทนอย่างเช่น เงินทองก็จะตามมาเอง และเมื่อเรามีเงินมากพอ เราก็จะเป็นเจ้าของเวลาในชีวิตของตัวเองได้ สามารถเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ มีอิสระที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ และที่วิเศษที่สุด พ่อสรุป คือเมื่อเรามีทั้งเงินและเวลาที่มากพอ เราก็สามารถนำสิ่งเหล่านั้นกลับไปสร้างประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้แก่ผู้คนได้อีกไม่รู้จบ มันจะกลายเป็นวงจรแห่งความดีที่หมุนวนไปเรื่อยๆ เพราะท้ายที่สุดแล้ว มนุษย์เราเกิดมาเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น นี่คือสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิต คำสอนของพ่อในวันนั้นตราตรึงอยู่ในใจของทุกคน พวกเขาเข้านอนไปพร้อมกับความคิดและความฝันถึงอนาคต ที่พวกเขาสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง และในโลกแห่งความฝัน การเดินทางเพื่อสร้างอนาคตนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ทุกคนในครอบครัวพบว่า ตัวเองกำลังยืนอยู่บนผืนดินที่ว่างเปล่ากว้างใหญ่ไพศาล ภายใต้ท้องฟ้าสีเทาที่ไร้ดวงอาทิตย์ ทันใดนั้น ปรากฏร่างของชายชราผู้สง่างาม ในชุดคลุมสีขาวที่ปักด้วยด้ายสีทองเป็นลายเส้นสถาปัตยกรรม เขาคือสถาปนิกแห่งโชคชะตา ยินดีต้อนรับสู่มหานครแห่งเจตจำนง เขากล่าว ที่ดินผืนนี้คือของพวกท่าน พวกท่านมีหน้าที่ที่จะต้องสร้างเขตปกครองของตัวเองขึ้นมา และเป้าหมายสูงสุด คือการทำให้น้ำพุแห่งการสร้างประโยชน์ที่แห้งเหือดอยู่ใจกลางที่ดินของท่าน กลับมามีชีวิตอีกครั้ง สถาปนิกมอบม้วนพิมพ์เขียวที่ว่างเปล่าให้พ่อ พิมพ์เขียวนี้จะปรากฏได้ก็ต่อเมื่อพวกท่านมีวัตถุดิบแรกสุด นั่นคือผลึกแห่งความรู้ ภารกิจแรกของพวกเขา คือการเดินทางไปยังเหมืองแห่งสมาธิ ที่ซึ่งผลึกแห่งความรู้สีขาวบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในเนื้อหิน การจะขุดมันออกมาได้ ต้องใช้ความตั้งใจและวินัยเท่านั้น พวกเขาต้องนั่งสมาธิเพ่งจิตไปที่ก้อนหิน หมากูกูผู้ซุกซนรู้สึกว่ามันยากที่สุด แต่ด้วยการให้กำลังใจจากทุกคน เขาก็ค่อยๆ สงบจิตใจลงได้ และในที่สุด ผลึกแห่งความรู้ก้อนแรกก็ลอยออกมาจากก้อนหิน พวกเขาช่วยกันรวบรวมผลึกมาได้จำนวนหนึ่ง เมื่อนำผลึกกลับมา พิมพ์เขียวในมือของพ่อก็ปรากฏเป็นรูปของเครื่องมือช่างต่างๆ จงนำผลึกเหล่านั้นไปยังโรงหลอมแห่งทักษะ เพื่อเปลี่ยนความรู้ดิบให้กลายเป็นความสามารถที่จับต้องได้ ที่โรงหลอม พวกเขาได้เรียนรู้วิธีการนำผลึกแห่งความรู้มาหลอม และตีขึ้นรูปจนกลายเป็นเครื่องมือวิเศษ ค้อนแห่งการสร้างสรรค์ เลื่อยแห่งการวิเคราะห์ และเกรียงแห่งการจัดระเบียบ บัดนี้พวกเขามีทั้งพิมพ์เขียวและเครื่องมือแล้ว สถาปนิกได้ชี้ไปยังกลุ่มก้อนเงาสีเทาที่นั่งซึมเศร้าอยู่มุมหนึ่งของที่ดิน สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นคือโอกาส พวกเขากำลังรอคอยให้ใครสักคนมาสร้างประโยชน์ให้แก่พวกเขา ครอบครัวนักผจญภัยจึงเริ่มลงมือสร้าง พ่อใช้เลื่อยแห่งการวิเคราะห์ตัดไม้แห่งความคิด แม่ใช้เกรียงแห่งการจัดระเบียบฉาบปูนแห่งความอดทน เชอหมาอื้อและหมากูกู ช่วยกันใช้ค้อนแห่งการสร้างสรรค์ตอกตะปูแห่งความพยายาม พวกเขาสร้างบ้านที่แข็งแรง สร้างสวนที่สวยงาม และสร้างสะพานที่เชื่อมไปยังที่ดินผืนอื่น ทุกครั้งที่พวกเขาสร้างบางสิ่งที่เป็นประโยชน์เสร็จแล้ว กลุ่มก้อนเมาสีเทาก็จะเข้ามาอยู่อาศัย แล้วเปลี่ยนเป็นภูตยิ้มแย้มที่มีสีสันสดใส และทุกครั้งที่ภูตเหล่านั้นมีความสุข พวกเขาก็จะมอบเหรียญกษาปณ์แห่งคุณค่าเป็นรางวัล เมื่อมีเหรียญมากพอ สถาปนิกก็นำทางพวกเขาไปยังตลาดแห่งกาลเวลา ที่ซึ่งทุกอย่างขายเป็นเวลาและอิสระ ตอนนี้พวกท่านเป็นเจ้าของเวลาของตัวเองแล้ว สถาปนิกกล่าว พวกเขาใช้เหรียญแห่งคุณค่าซื้อดวงอาทิตย์ยามเช้ามาประดับท้องฟ้าที่เคยเป็นสีเทา ซื้อสายลมเย็นและหมู่ดาวในยามค่ำคืน พวกเขาสามารถเลือกได้แล้วว่า จะให้เขตปกครองของตัวเองมีกลางวันยาวนานแค่ไหน หรือมีกลางคืนที่เงียบสงบเท่าไหร่ หลังจากที่ได้สร้างสรรค์ความสุขและอิสระให้ตัวเองแล้ว พวกเขาก็พบว่ายังมีเหรียญกษาปณ์แห่งคุณค่าเหลืออยู่อีกมากมาย เราจะเอาไปทำอะไรดี เชอหมาอิ่วถาม เราซื้อทุกอย่างที่เราต้องการแล้วนี่ หมากูกูชี้ไปยังเหล่าภูตที่มีความสุข พวกเขาดูชอบอ่านหนังสือนะ เราสร้างห้องสมุดให้พวกเขาดีไหม มันเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม พวกเขาตัดสินใจนำเหรียญที่เหลือทั้งหมดไปลงทุนสร้างห้องสมุดขนาดใหญ่ให้แก่ชุมชนภูต ทุกคนในครอบครัวช่วยกันสร้างอย่างแข็งขันยิ่งกว่าครั้งไหน เพราะนี่คือการสร้างประโยชน์ที่ไม่ใช่เพื่อตัวเองอีกต่อไป และในวินาทีที่ห้องสมุดหลังสุดท้ายถูกสร้างเสร็จ ปาฏิหาริย์ก็บังเกิด ใจกลางเขตปกครองของพวกเขา ที่ซึ่งเคยมีแต่เพียงฐานน้ำพุที่แห้งเหือด บัดนี้ น้ำพุแห่งการสร้างประโยชน์ก็ได้พวยพุ่งสู่ท้องฟ้า มันคือน้ำทิพย์สีรุ้งที่ส่องสว่างและเปี่ยมด้วยพลังแห่งชีวิต มันไหลรินไปทั่วทั้งเขตปกครอง ทำให้สวนงดงามขึ้น บ้านแข็งแรงขึ้น และเหล่าภูตก็มีพลังและความสุขมากขึ้น วงจรแห่งความดีก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สถาปนิกแห่งโชคชะตาเดินเข้ามาหาพวกเขาพร้อมรอยยิ้มที่ภาคภูมิใจที่สุด เขายื่นม้วนพิมพ์เขียวทองคำให้พ่อ เมื่อพ่อคลี่ออกดู ก็เห็นประโยคสุดท้ายที่สลักไว้ด้วยแสงสว่างว่า มนุษย์เกิดมาเพื่อสร้างประโยชน์ และในเสี้ยววินาทีนั้น ใบหน้าของสถาปนิกก็ดูเหมือนกับใบหน้าของพ่อในเวอร์ชั่นที่แก่กว่า และเปี่ยมด้วยความเป็นปรัชญา ทุกคนตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ วันนี้พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าการเรียนหรือการทำงานเป็นภาระอีกต่อไป แต่รู้สึกว่ามันคือการขุดผลึกแห่งความรู้ก้อนแรกของวัน เพื่อที่จะนำไปสร้างสะพาน สร้างบ้าน และสร้างประโยชน์ให้แก่โลกใบนี้ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
สิ้นสุดการถ่ายทอดเรื่องราวสำหรับตอนนี้ แต่ระบบจินตนาการของเรายังคงประมวลผลนิทานบทต่อไปอยู่เสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ หากชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง AI เล่านิทานให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ AI ตัวนี้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ